สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมเพชรฝ่ายขายในช่อง YouTube เพชรรถเบนซ์ วันนี้ผมมานำเสนอในส่วนของตัว CLS 300D ราคา 4,430,000 คันที่อยู่ข้างหลังผมตัวนี้นะฮะ ไม่เพียงแต่เป็นรุ่นที่ขายดีเท่านั้น สีที่ผมนำเสนอในวันนี้เป็นสีที่ขายดีที่สุดด้วย นั่นคือสีขาวเบาะแดง จะพาไปชมตั้งแต่ด้านหน้าด้านในภายในเครื่องยนต์ด้วยตัวนี้ว่าทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นรถที่ขายดีมาก ตามมาเลยครับ เดี๋ยวเรามาไล่ชมกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ ความสวยงามของ CLS ตัวนี้อยู่ที่ด้านหน้า กระจังหน้า Diamond Grille พร้อมระบบ Air Panel ไฟหน้า Multi Beam LED เชื่อไหมฮะว่าตัวเนี้ยควบคุมหลอดไฟทั้งสิ้นเนี่ยถึง 84 หลอดอยู่ด้วยกัน ไล่มาด้านข้างครับ พลาดไม่ได้ในส่วนของตัวล้อแม็ก ล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ต AMG 5 ก้านคู่ขนาด 19 นิ้วพร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz บนคาลิเปอร์เบรก ยางรถยนต์เป็นแบบ run flat ด้วยนะครับ ไล่มาด้านข้างเลยครับ อยากให้ดูจุดหนึ่งในเรื่องของความปลอดภัย เมื่อเราอยู่ในพื้นที่กรณีว่าเราจะเปลี่ยนเลนนะฮะเป็นจุดอับสายตามอเตอร์ไซค์หรือว่ารถเก๋งนะฮะแทรกมาเลนที่ 3 เป็นระบบ Blind Spot อย่าไปชมในส่วนของตัวด้านท้าย ไฟท้ายเป็นแบบ LED กลางคืนสวยมากครับ เปิดปิดฝาโปร่งท้ายเนี่ยเป็นระบบ Hand Free Access เพียงเราเอากุญแจไว้ที่ตัวและยื่นขาไปตรงบริเวณโลโก้ Mercedes-Benz ฝาโปร่งท้ายจะเปิดขึ้น หรือว่าใช้แบบ manual ก็ได้ฮะเพียงกดตรงโลโก้ Mercedes-Benz ตัวนี้ เบาะด้านหลังพับเพิ่มพื้นที่ไปข้างหน้าได้นะครับ เวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยเราสามารถที่จะบรรทุกของได้จำนวนมาก เพียงกด 2 ฝั่งตรงจุดนี้ เวลาปิดก็ไม่ยากครับ ปุ่มอยู่ด้านบน ให้ชมมุมกว้างด้านนอกนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมภายในห้องโดยสาร เพราะว่าความสวยงามจริงตัวนี้ไม่เพียงแต่ข้างนอกสีขาว สิ่งที่สวยข้างในก็คือสีแดงนั่นเอง ตรงนี้ด้านหน้าภายในห้องโดยสารนะครับ หน้าจอแสดงผลความละเอียดสูง 2 จอต่อเนื่องมาพร้อมไฟ Ambient Light 64 สี ระบบ Heads Up Display แสดงผลข้อมูลในการขับขี่ที่กระจกด้านหน้า ตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของการชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายพร้อมระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ในส่วนของเบาะเป็นในส่วนของเบาะหุ้มหนัง Nappa รวมถึงพวงมาลัยด้วยก็เป็นหุ้มด้วยหนัง Nappa ระบบเสียงรอบทิศทาง Burmester มาพร้อมระบบปรับเบาะไฟฟ้าพร้อม memory 3 จุดทั้งฝั่งคนขับและคนนั่งด้านข้าง และที่ขาดไม่ได้คือในส่วนของความเป็น AMG Sport นั่นคือหลังคา Panoramic Sunroof ตัวนี้สามารถเปิดยื่นศีรษะออกไปข้างนอกได้ สวยมากครับ ชมในส่วนของภายในห้องโดยสารแล้ว ต่อไปผมจะพาไปชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงหน้าก่อนนะครับ จัดเรียงเครื่องได้สวยมาก ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นระบบ OM 654 4 สูบแถวเรียง เงียบประหยัด เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี พร้อม 2 เทอร์โบ Charger and Intercooler แรงม้าอยู่ที่ 245 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,400 รอบ สุดยอดเลยใช่ไหมครับ ตัวนี้ 0 ถึง 100 อยู่ที่ 6.4 วินาที ความเร็วสูงสุดทำได้ถึง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมเกียร์ 9 จังหวะ ช่วยให้ประหยัดขึ้นถึง 6.5% ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะฮะ ช่วงล่างเนี่ยเป็นระบบพิเศษแบบ Lower Comfort Suspension ปรับรถให้เตี้ยลง 15 มิลลิเมตรเพื่อตอบสนองต่อการขับแบบสปอร์ต เดี๋ยวชมมุมกว้างครับ เทคโนโลยีช่วงล่างเป็นแบบ Agility Control Suspension โช้คอัพแบบพิเศษ ตอบสนองต่อถนนเหมาะในบ้านเรามาก ตัวนี้มีโปรโมชั่น ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อได้ตามรายละเอียดด้านล่าง รถพิเศษ สนใจติดต่อได้ แล้วก็ท่านใดที่ชมคลิป ตัวนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่ว่ามีโปรโมชั่นใหม่ๆ ทางเราจะรีบเรียนแจ้ง ขอบพระคุณครับ